วันนี้เราจะมาทำการบันทึกบัญชีรายการวันที่ 31 มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวด และปิดบัญชีโดยสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ค่ะ เราจะเข้าที่หน้าหลักของโปรแกรมนะคะ คลิกที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคา คลิกที่ Workflow ค่ะ ซึ่งเราสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ
ข้าวผัดข้าวผัด
คือ เดือน 1 2558 ค่ะ ถึงวันที่เดือน 1 2558 ค่ะ และกดโอเคค่ะ เราจะดูว่าระบบลงบัญชีให้เราอัตโนมัติให้หรือยังนะคะ เราจะปรับปรุงรายการค่าเสื่อมค่ะ กดโอเคค่ะ คลิกที่ F2 แก้ไขค่ะ ซึ่งยอดที่ถูกปิดไปแล้วนะคะ ที่ระบบลงบัญชีให้เราอัตโนมัติ โดยเดบิต เป็นจำนวนเงิน 849 บาท 32 สตางค์ ถูกต้องแล้วค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ โอเคค่ะ เราจะกด F7 ออกนะคะ กด Yes ค่ะ แล้วก็บันทึกรายการค้าวันที่ 31 โดยสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์แล้วนะคะ